ถ้าตอนนี้นะคะคุณรู้สึกว่าตัวของคุณเองเนี่ยไม่สามารถที่จะมีศักยภาพพอที่จะทำเงินล้านได้นะคะหรือว่าเงินกี่ล้านก็ตามทำไมคุณรู้สึกเหนื่อยทำไมคุณรู้สึกท้อแท้ทำไมคุณรู้สึกไม่มีพลังวันนี้ครูแอมมี่มีทริคดีๆนะคะง่ายๆสั้นๆมาฝากกันค่ะการที่เราจะมี เงินล้านหรือว่าเราจะรวยขึ้นมาได้นะคะมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปเป็นทำธุรกิจเหนื่อยแล้วก็จะต้องไปเป็นเหมือนใครก็ตามที่อยู่ในโซเชียลที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะคะคุณสามารถที่จะบอกไลฟ์สไตล์ตัวเองขึ้นมาก่อนเพราะอะไรรู้ไหมคะเวลาเรารู้ไลฟ์สไตล์ตัวเองเราจะมีพลังพอเรามีพลังเราก็อยากจะทำงานที่เรารักนะคะถ้าตอนนี้คุณไม่ได้ทำงานที่คุณรักนั่นหมายความว่าให้คุณทำมันอย่างยอดเยี่ยมอย่างดีที่สุดก่อนนะคะแล้วงานที่คุณรักมันจะปรากฏขึ้นอาจจะเป็นงานอดิเรกก็ได้ที่มันจะสร้างเงินล้านให้คุณนะคะตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณจะต้องมีความสุขในแต่ละวันและสิ่งที่คุณทำคุณจงทำให้มันยอดเยี่ยมที่สุดแม้ว่าสิ่งนั้นคุณอาจจะไม่ชอบนะคะแต่ให้คุณคิดว่ามันเป็นทางให้คุณคิดว่ามันเป็นหนทางที่คุณจะต้องเดินแล้วก็ก้าวข้ามมันไปเพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ไปตลอดชีวิตคุณ แค่อาศัยสิ่งนี้เพื่อเป็นบันไดก้าวให้คุณไปสู่จุดนั้นเพราะฉะนั้นนะคะ ในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์ตอนนี้ มันจะไม่มีคำว่าคนที่ไม่พร้อมอีกแล้วนะคะมันไม่มีที่ยืนให้คนที่ไม่พร้อมมันไม่มีที่สำหรับยืนของคนที่ ไม่กล้า นะคะเพราะฉะนั้นอะความกล้าความพร้อมอะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งพื้นฐานด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าพูดกันเลยในเรื่องความพร้อมหรือความไม่กล้า ใจเราต้องไปก่อนเสมอนะคะใจทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องไปก่อนคุณจะต้องไม่เว่นเวอร์กับเรื่องดราม่าอะไรในชีวิตคุณทั้งนั้นนะคะไม่มีเวลาเหลือพอแล้วในสิ่งที่ในชีวิตคุณที่เป็นดราม่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณก็ตามนะคะหยุดมันนะคะหยุดมัน stop มันไว้เดี๋ยวนี้เลยนะอย่าไปคิดว่าตัวเองไม่ดีพอดราม่าหรืออะไรมีคนกระทำเยอะแยะปล่อยมันไปนะคะ หัดช่างแม่ง ซะบ้างนะคะกับชีวิตช่างมันไปนะอีกหน่อยปัญหานี้มันก็จะต้องผ่านไปอยู่แล้วนะคะไม่ว่ามันจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหนคุณจะต้องแก้มันด้วยตัวของคุณเองอยู่แล้วนะคะไม่ว่าคุณจะต้องไปเคลียร์กับใครคุณจะต้องโทรคุยกับใครคุณก็จะต้องทำเพราะนั่นคือเป็นการรับผิดชอบชีวิตตัวเอง 100% โอเคไหมคะทำตัวเองให้มีพลังนะคะตื่นขึ้นมาต้องเขียนขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเลยไม่ว่าจะเป็นอากาศหรือเล็กน้อยแค่ไหนมันจะทำให้ชีวิตของคุณโอ้โหรู้สึกมีพลังขึ้นมาทันทีนะคะอย่างเช่นครูตื่นมาทุกวันครูจะนั่ง นะคะแล้วก็ฟังเพลงคลาสสิกแล้วก็นั่งเขียนขอบคุณนะคะมันจะรู้สึกดีรู้สึกมีพลังรู้สึกมีความสุขและรู้สึกว่าตัวเองมั่งคั่งร่ำรวยสุดๆนะคะลองเอาทริคดีๆแล้วก็ง่ายๆแบบนี้ไปทำดูเนาะเผื่อชีวิตของคุณมันจะดีขึ้นนะคะวันนี้ครูแอมมี่ก็มีทริคง่ายๆแค่นี้แล้วกันนะคะแล้วก็เจอกับครูแอมมี่ได้ใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย